ถามเข้ามากันมากเลยครับว่าบล็อก ROWEL เจ็ดห้าศูนย์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันสามารถขันน็อตรถสิบล้อได้หรือไม่ วันนี้จะมาตอบคำถามและให้เห็นชัดเจนนะครับ โดยผมจะขันน็อตตัวนี้ครับ น็อตของล้อสิบล้อตัวนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่าทำได้ไหม
และขอขอบคุณทีมอู่ช่างเอกแอร์เซอร์วิสนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และเป็นผู้ทดสอบให้นะครับ
มันมั่นก่อน
ลุ้นกันครับ
หัวนะ
เฮ้ย ออกว่ะ
และเราจะทำการทดสอบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้รับรู้ได้ว่าเราไม่ได้ฟลุกนะครับ
อย่างที่เห็นครับ ตัวบล็อกกระแทก ROWEL เจ็ดห้าศูนย์ สามารถขันน็อตรถสิบล้อได้จริงนะครับ เราไม่ได้ขี้โม้